ส้มซ่า เอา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 ดันวิเศษใหญ่เลย <laughs> ส้มซ่า น้องพลอย ดันวิเศษใหญ่เลย เฮ้ เอ๊ะไม่เอาลูกพลอยลูก นี่แม่ลูกกินข้าว จ้าเอ๋ไผ่ทองลูกไปทองไปช่องไปช่องเอาไปช่องไปช่องตามแม่ตามแม่ตามแม่ เอาชินจังทำไมนอนอย่างเงี้ยลูกฮะ ชินจังเดินโชว์หน่อยครับ ชินจังครับ เสียงใครเสียงใครทะเลาะกัน ข้าวเหนียวไม่เอาลูกข้าวเหนียว ปั้นปั้นเหรอปั้นปั้นมาเด้อไปลงไปลูกไปไม่ทะเลาะกับพี่เขานะลูกไม่ทะเลาะกับพี่เขานึ่งนะ แม่อุ้มจะไม่ไหวแล้วลูกเขาปั้นน่ะ มาอยู่เต็มมาเลยเต็มกันเลย สองสาวสองถั่วลูก สองถั่ว มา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  มาโอเลี้ยงมา ตะวัน โอ้อยู่กันเต็มพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ ส่วนเจ้าขวัญใจกับอีคิวซังอยู่ในห้องไม่ยอมออกมาเขาปีนออกรูนี้ได้ ปีนออกรู ทำตัวสะอาดให้น้องหน่อยลูกน้องเดินโชว์หน่อยสิ โอ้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 มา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 วิเศษบนแล้วอึ๊บอืม วิเศษบนแล้วลูก เออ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  วิเศษบนแล้ว ไหนชินจังเดินโชว์หน่อยครับเดินโชว์หน่อยสิเดินเก่งถึงไหนละอ่ะเดินสิ อึ๊บ เดินโชว์สิลูกเก่งถึงไหนละ ไหนเก่งถึงไหนแล้วลูก พ่อแม่คิดถึงคิดถึงชินจัง ชินจังของเราเก่งเหมือนเดิมนะคะ แขนข้างนั้นคงไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าก็ ถือว่าเยอะแล้วแหละทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ อ่ะเดินโชว์หน่อยลูกชินจังเดินโชว์ครับแน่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 น้องพลอยไม่เอาลูกพลอยไม่เกเรทำน้องทำไมอ่ะไปไปหาพี่พิเศษไป หาพี่พิเศษนะไวมากเลย อืมไปหอมหอมพี่พิเศษหอม ไวมาก น้องพลอยอ่ะตบน้องไวมากเลยลูก <laughs> ใครมาใกล้ก็ไม่ได้น้องพลอยอ่ะ โอ้ย มีความสุขกันจังเลยอยากเอาสาม สามสามสาย อยากสามสายมาเล่นด้วยแต่ยังเล่นไม่ได้นะคะกลัวน้องติดเชื้อหวัดช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วย ต้องระวังให้ดีๆนะคะสามสาย สายฝนสายฟ้าสายลมนะคะ ให้เขาอยู่ในกรงนั้นไปก่อน โอ้โหนั่นก็ชอบกีฬา ชอบมากเลยเล่นนะนั่นน่ะเขาชอบจริงๆโอ้ยนอนกันน่ารักมากเลยลูกแต่ละคนอยู่กัน สบายดีสบายดีนะคะพวกหนูหนู โอ้ยกินน้ำกันอย่างอร่อยอร่อยเลยลูก อืม ไปเดี๋ยวไปดูสามสายกันไปดูสามสายกันนะคะ จ้าเอ๋ เด็กน้อย เป็นไงลูกอันนี้ใครเนี่ย หืมอันนี้สายลม สายลมเหรอลูกสายลมอยากออกมาเดินเหรอ อ่ะออกมาเดินอ่ะเดินนะอ่ะสายลมออกมาเดินนะ ให้เดินกับพี่เขาสิเดินกับพี่เขาสิ เดี๋ยวสิ ใช่สายลมหรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ สายฝน คนนี้สายฝนนะคะสายฝน อ๋อคนนี้สายฝนนะคะ โตกว่าเพื่อน สายฝน นี่ นี่ใคร เอออันนี้สายสายฟ้าอันนั้นสายลมนะคะ สายฟ้าสายลม อืม สายฝนมาเล่นกับพี่ๆเขาเหรอลูก หืม หืม อืมไป ไหนดูสิไหนดูสิ อ่ะไปไปไปหาไปหาสายฝนโอ้ยโอ้ยพูดผิดไปหาสายสายลม อ่ะอือหาสายลม หาสายลมกับสายฟ้า สายลมกับสายฟ้าง่วงนอนสายฟ้าง่วงนอนเหรอลูก สายฟ้าง่วงนอนเหรอ แม่เอาอาหารมาให้นะ สายฟ้าง่วงนอนเหรอครับลูก ไหนดูสายฟ้าสิ ง่วงนอนเหรอลูกโอ้เมื่อกี้ง่วงโอ้อยากจะหลับ อยากจะหลับนะคะง่วงง่วง จับลุกขึ้นมาก็ง่วงนอนต่อ ง่วงนอนง่วงนอน จ้าเอ๋คนสวย คนสวย หืมสายฝนเหรอคะ นี่สายลมอยู่นี่ตัวน้อยของเรา ตัวน้อย อากาศดีง่วงนอนเหรอลูก อากาศดีง่วงนอนนอนซะ ง่วงนอนก็นอนซะลูกนอนซะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้เอาไหม อาหารเปียกมาให้นะ อาหารเปียกมาให้นะลูก โอ้ยกินข้าวกันแล้วสามสาย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหมเปลี่ยนยี่ห้อ พอดีมันมียี่ห้อของรอยัลคานินติดมาอยู่นะคะก็เลยให้เขากินไป อ๋อสายสายสายฟ้ากินใหญ่เลย สายลมไม่กินเหรอลูกสายลมไม่ยอมกิน กินกันให้อร่อยนะลูก เปลี่ยนรสชาติเหรอลูกไม่ถูกปากเหรอลูกฮะ สายฝนไม่ถูกปากเหรอ สายฟ้าเอ้ยสายฟ้ากินใหญ่เลย ตอนแรกสายฟ้ามาถึงง่วงตานี่ลอยเลยง่วง ง่วงกันตาลอยเลย ตอนนี้กินข้าว อาหารเปียกอร่อยใหญ่เลย กินใหญ่เลยนะคะ เห็นลูกกินได้งี้ก็ดีใจแล้วแหละ ความสุขของคนเป็นแม่ถ้าลูกกินได้ เมื่อกี้เห็นเขาตาลอยๆก็ตกใจอยู่เหมือนกันเขาง่วงไง ง่วงแล้วก็จับจมูกเขาดูอยู่ พอเอาอาหารมาวางกินใหญ่เลย ตอนแรกเห็นตาลอยๆกลัวเหมือนกัน ทำไมเขาตาลอยแบบนั้นเนี่ยได้เขาง่วงมาก เดี๋ยวพอเอาอาหารมาวางกินใหญ่เลย แค่นี้ก็ดีใจแล้วลูกเอ้ย ถึงหนูจะมาอยู่กับแม่แค่ไม่กี่วันแม่ก็รักนะ รักมากด้วย รักทุกชีวิตที่มาอยู่นะคะ กินกันให้อิ่มลูกกินกันให้อิ่มนะ ฝั่งทางโน้นนะลูกไปอีกฝั่งทางโน้น เออไปนั่นนะกินอ่านั่นแหละมีทุกช่องเลยลูก อยู่ช่องไหนกินให้อิ่มนะลูกนะ คนเก่งนะ ไม่ต้องอดข้าวอดน้ำกันอีกแล้วนะลูก ไม่ต้องอดอยากละ มีให้กินเพียบพร้อมละ แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ